สวัสดีครับครับก็ต้องขอกราบสวัสดีสมาชิกทุกท่านเลยนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามมาใหม่ด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ ทุกแนวทางนะครับที่ผมลงให้กับสมาชิกทุกท่านเนี่ย มีที่มาที่ไปนะครับ วันนี้นะครับผมเองก็จะมาสรุปสองตัวล่างนะครับ หรือว่าประมวลผลสองตัวล่าง วิธีคิดวิธีคำนวณคัดเลขยังไงนะครับ ที่เปิดเผยได้นะได้นะครับ ก็จะมาเปิดเผยท่านนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ จะพาท่านไปดูสองตัวล่างนะครับ เพื่อไม่เสียเวลานะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขออ่านคำเตือนให้กับคุณลุงคุณป้านะครับคำเตือนสูตรหวยเป็นเพียงแค่การคำนวณจากสถิติย้อนหลัง แล้วคัดสูตรที่เดินดีที่สุด มาเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ครับช่องหนึ่งหกแปดพารวย ทางช่องจะทำข้อมูลเพื่อนำไปใช้ในการเสี่ยงโชค และสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลของไทยเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับสูตรก็มีผิดมีถูกนะครับ การลงทุนการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมของท่านด้วยนะครับ ครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับ หลักการที่ผมใช้นะครับ กว่าจะได้ มาก็ใช้หลักการเยอะมากนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่าที่ผมเอามาให้ท่านเนี่ยเป็นสูตรสำเร็จแล้วนะครับ ไม่ได้ไปคำนวณให้ท่านดูทีละสูตรทีละสูตรนะครับ จะบอกคร่าวๆนะครับว่าใช้หลักการอะไรบ้างนะครับ หลักการของผมนะครับก็ใช้เลขดับ มาคัดสูตรเด่นนะครับ เราก็ต้องใช้สูตรดับเยอะๆนะครับ หลายหลักการนะครับ เอามาคัดสูตรเด่น ก่อนอื่นเราก็ต้องมีพื้นฐานนะครับ พื้นฐานของเราคือ เลขหนึ่งร้อยชุดเนี่ยครับ เราจะคัดยังไงให้เหลือน้อยชุดนะครับ หรือว่าชุดเดียวนะครับ ถ้าเรา เล่นทั้งหมดเนี่ยยังไงก็ไม่คุ้มครับไม่ว่าจะเป็นเว็บหรือว่า ทางเจ้ามือแถวบ้านนะครับ เราก็ต้อง เสี่ยงก่อนเลยครับ อย่างแรกนะครับ ถ้าเบิ้ลหามมาเราก็ต้องยอมครับ เราตัดเบิ้ลหามออกไปก่อนนะครับ ก็จะเหลือประมาณเก้าสิบชุดนะครับ แล้วเอาเก้าสิบชุดเนี่ยมาคัด ให้เหลือน้อยชุดนะครับ ทีนี้มาดูหลักการผมครับ หลักการผมเนี่ย อ่า อ่ามีมีสีไม่เป็นไร อ่าก็คือนะครับ เลขดับนะครับ เลขดับ เดี๋ยวผมขยายใหญ่ให้ ผู้สูงวัยนิดนึงนะครับท่านสวนิดนึง อ่าก็คือ เลขดับเนี่ยผมมีหลายหลักการมากๆนะครับ เลขดับ แล้วทีนี้ เราจะไม่ตัดขาดนะครับ สูตรและหลักการที่ผมใช้เนี่ย สูตรดับอาจจะแข็งหรืออาจจะไม่แข็ง หรือเราคิดไปเองว่าแข็งแต่มันไม่แข็งนะครับ ผมเองก็เลยต้องใช้แบบนี้ครับ ถ้าติดดับเยอะ หรือว่ามีพยานเสียงข้างมาก หรือว่าติดดับหลายๆสูตร เราถึงจะทิ้งนะครับ เช่นติดถึงห้าสูตร หรือว่า เจ็ดหรือหกสูตรขึ้นไป เราจะทิ้งนะครับ ตั้งแต่ทำประวัติมา โอเคครับ สูตรนี้ใช้ได้นะครับ หลักการนี้ใช้ได้นะครับ ผมเองก็สูตรและหลักการ เลขดับสองตัวเนี่ย ผมก็มีดับคู่ทาง เดินยาวๆครับ เดินมา ห้าปีเนี่ยก็มีผิดมาก สองสามงวดนะครับ ก็เอามาใช้ ใช้ดับแค่ได้แค่นี้ครับ ดับแค่ได้แค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวมั่ง หกชุดมั่ง บางทีก็ห้าชุด สี่ชุด อ่า ประมาณนี้ครับ แล้วก็มาเคลียร์ เคลียร์สิบหน่วยนะครับ เคลียร์สิบหน่วยเนี่ย ผมใช้ บางสูตรแปดตัวเนี่ย เช่น มันเด่น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด อ่า แปดกับเก้าหายไปนะครับ อ่า ก็สูตรหนึ่งนะครับ อีกสูตรหนึ่งเด่น อ่า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ เจ็ดกับแปดหายไปแบบนี้ครับ เคลียร์นะครับ บางสูตร อ่า เด่นเจ็ดตัวนะครับ เดินยาวๆครับ ห้าปียังไม่ผิดเลยครับ หนึ่งร้อยสามสิบ ห้างวด นะครับ อะไรผิดเราก็เพิ่มเป็น อ่า แปดตัวนะครับ อ่า สูตรพวกนี้ก็แข็งนะครับ แข็งมากๆนะครับ ที่ดับตัวเดียวเนี่ย อ่า เด่นแปดตัวเนี่ย โอกาสผิดยากครับ อ่า แต่ก็เป็นสูตรทำมือนะครับ ก็ใช้เยอะอยู่นะครับ อ่า ทีนี้ สูตรเคลียร์สิบตัวล่าง เดี๋ยวพาท่านไปดูครับว่าหลักการเนี่ย แน่นขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวพาท่านไปดูบางสูตรและบางหลักการนะครับ ว่าจะได้เลขดับมาเนี่ยใช้กระบวนการคัดสรรหาแบบไหนนะครับ อ่า นี่ครับผมก็ใช้ทั้งหมด สิบสอง หลักการนะครับ อ่า สูตรดับเนี่ยผมใช้ สิบสอง หลักการข้างล่างนะครับ ถ้าถามว่าเยอะไหมก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่เท่ากับข้างบนนะครับ อ่า ทีนี้ผมเองก็ได้เลขดับมาแล้วนะครับ แล้วเราก็มาประมวลผล ครับ อ่า ว่าหาเลขชนนะครับ ก็คือหาเลขชน อะไรชนเยอะสุดนะครับ เราจะตัดทิ้ง เช่น ศูนย์ หนึ่ง เนี่ย ดับไป หก จุด อ่า ถามว่าสูตรเนี่ยมันแข็งไหม จะแข็งหรือไม่แข็งผมไม่รู้ครับ แต่ที่ผมเอามาคัดเนี่ยแข็งๆทั้งนั้นนะครับ บางงวดนะครับ เดี๋ยวพาท่านไปดูว่าบางงวด ผิดไม่เกิน สอง จุด หรือไม่มีสักจุดเลยก็มีนะครับ อ่า สูตรทั้งหมดเนี่ย สิบสอง หลักการเนี่ย บางงวดไม่ผิดเลยก็มีครับ บางงวดก็มีผิดไม่เกิน สี่ จุดหรือ สาม จุดเท่านั้นนะครับ อ่า เดี๋ยวพาท่านไปดูนะครับว่าหลักการ อ่า เดี๋ยวพาไปดูเลยดีกว่า เดี๋ยวเผื่อ ลืมครับ อ่า สูตรเนี่ย อ่า ให้ท่านเห็นภาพเลยดีกว่านะครับ อ่า แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า จริงๆข้อมูลผมเก็บไว้เยอะมากครับ แต่ผมเองก็ ลบออกไปบ้างครับ อ่า ทำมาก็ลบไปบ้างนะครับ สูตรและหลักการที่จุดเมื่อกี้เนี้ย อ่า งวดที่ อ่าวันที่หนึ่งเดือนสอง อ่านะครับหรือมกราคมกุมภากุมภานะครับอ่านี่ครับมันออกเก้าสองนะครับ หรือสองเก้าเนี่ยอ่ามีแค่จุดเดียวเห็นเห็นได้ชัดว่ามีแค่จุดเดียวนะครับ ก็ผ่านนะครับเพราะว่าผมจะตัดประมาณเจ็ดจุดเอ้ยห้าจุดขึ้นไปนะครับ อ่านะครับแล้วมาดูงวดที่สิบหกเดือนสองนะครับอ่าออกแปดศูนย์ อ่านะครับมีแค่สามจุดครับ อ่าแล้วทีนี้ อ้าว ผมไม่ได้ทำตำหนินะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ งวดที่หนึ่งเดือนสามออกอะไรเอ่ย เดี๋ยว ผมผม อ่า ไม่ได้ เตรียมมาครับไม่ได้อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับขอขอ ไปดูแป๊บหนึ่งครับ อ่าข้อมูลมีครับแต่ไม่ได้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอดิบๆเลยนะครับแป๊บหนึ่งอ่าแปดศูนย์อ๋อออกห้าห้า ห้าห้าเนี่ยสูตรเนี้ยหรือว่าหลักการเนี้ยผม ผมตัดไม่ได้นะครับเพราะว่าเบิ้ลหามผมตัดทิ้งไปแล้วครับอ่ามันก็เลยผิดนะครับเพราะว่าที่ออกห้าห้านะครับ อ่าทีนี้มา เมื่อที่แล้วครับสามเจ็ดมีแค่จุดเดียวครับถ้าใครดูคลิปผมนะครับหรือว่าสมาชิกเก่านะครับหรือว่าที่ติดตามผมมานานแล้วนะครับก็จะเห็นได้ชัดว่างวดที่แล้วเนี่ยสูตรต้องสิบหกหลักการมีแค่ดับแค่สูตรเดียวก็เท่านั้นนะครับและเป็นสูตรดับแต้มนะครับที่ผิดพลาดบ่อยนะครับ อ่าครับเสียดายมากครับ เมื่อแล้วผมไม่รู้ว่าไปตัดได้ยังไง ครับ อ่าก็ อ่าผ่านไปแล้วครับงวดนี้ครับงวดนี้ก็มาดูครับว่า อ่า สูตรดับไม่เกินห้าจุดจะมาหรือไม่ครับงวดนี้ผมมั่นใจว่ายังไงก็ไม่เกินห้าจุดครับอ่าสูตรและหลักการนี้ผมเองก็ใช้เยอะมากนะครับผมไม่ได้ใช้แค่หลักการนี้หลักการเดียวนะครับ ผมมีจุดแบบนี้อีกหลักการหนึ่งนะครับ ก่อนมีหลายหลักการมากแต่มันเหนื่อยครับก็เลยทำมาแค่ไม่กี่หลักการครับ สูตรนี้ก็คือสูตรลับผมนะครับไม่ค่อยได้มาเปิดเผย หรือว่าไม่ได้เคยส่งให้สมาชิกเลยนะครับสูตรนี้ผมก็ทำจุดแบบเมื่อกี้นี้แต่ผมใช้หลักการ อันนี้คือคอมนะครับคือข้อมูลของคอมเอามาประมวลผลเอาเด่นแปดตัวมาแล้วเลขที่หายไป สองตัวเนี่ยมาทำเป็นจุดนะครับก็ใช้ประมาณห้าร้อยชุดนะครับมาคัดนะครับงวดที่ออกสี่เจ็ดก็มีแค่จุดเดียวนะครับ อ่าแล้วก็มางวดที่สองเก้ามีสามจุดนะครับ แต่งวดที่ออกแปดศูนย์นั้นหลุดครับอ่าสูตรเนี้ยมันใช้คอมทำครับไม่ได้ใช้มือครับมันก็เลยมีผิดมีถูกครับอ่าแต่มางวดที่แล้วสามเจ็ด อ่างวดอ่าสามเจ็ดก็เข้านะครับ อ่า เดี๋ยวผม อ๋อ คลิกเร็วเกินไป เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวท่านจะสับสน อ่างวดที่ออก แปดศูนย์เนี่ย อ่า มันหลุดนะครับ แล้วก็มาออกแปด เอ้ย ห้า ห้า สูตรผมไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าไม่มีเบิ้ลหาม แล้วก็มาสูตรที่งวดแล้วสามเจ็ด ในสูตรนี้ไม่มีผิดสักสูตรครับ อ่า คอมนะครับ แล้วก็มาสูตรงวดนี้นะครับ งวดนี้ก็เดี๋ยวมาดูครับว่ามันจะออก ไม่เกินห้าจุดจริงหรือไม่ครับ สูตรนี้นะครับ อ่า ทีนี้ผมได้หลักการนี้มานะครับ แล้วก็ผมเองก็ใช้แค่นี้เดียวครับ ใช้แค่ไม่กี่ชุดที่ติดดับเกินห้าจุดเอามาใส่ในชุดแม่ครับ อ่า ทีนี้ผมพาท่านไปดู สักสูตรหนึ่ง อ่า สูตรหนึ่งเมื่อกี้นะที่ดับแปดเก้าเนี่ย อ่า สูตรหนึ่งเนี่ย ผมก็ใช้ทำด้วยมือนะครับ ทั้งหมด สิบสอง หลักการครับ อ่า แต่ละสูตรแต่ละหลักการไม่เหมือนกัน ไอ้ตรงนี้ก็สามารถเรียนรู้หรือว่าเอาไป copy ทำได้นะครับ อ่า หรือว่าผมอนุญาตให้ ไปใช้งานได้นะครับ แต่เป็นสูตรดับนะครับ อ่า ก็คือ เดินมาแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด งวดครับ อ่า สูตรเนี้ย อ่า มาเด่นไปที่ สอง สาม สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก เจ็ด ต้องมาอย่างน้อยหนึ่งตัวครับ ไอ้ตัวที่หายไปคือ แปด กับ เก้า เนี่ย มาไม่ได้หรอกครับ ถ้าใครบอกว่า แปด เก้า มาล่างงวดนี้ก็เบาๆนะครับ ถ้าท่านชอบนะครับ เบาๆ อ่า ทีนี้ ผมคำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ย ผมเองก็มีอีกหลักการหนึ่งนะครับ อ่า ผมก็เอาเลขที่ชนครับ อ่า ข้อมูลตรงนี้ผมเองก็อยากจะบอกว่าใช้หลักการเยอะมากนะครับ แต่ใช้นิดเดียวครับ ใช้นิดเดียว อ่า อย่างอธิบายให้ฟังงวดที่แล้วก่อนครับ ก็คือผมเอาเด่น เจ็ดตัวเนี่ยนะครับ เด่นเจ็ดตัวทำมือนะครับ อ่า สมมติว่ามันเด่น อ่า สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เลขที่หายไปคือหนึ่งสองสาม ผมก็หนึ่งสองสามเนี่ยมาเป็นดับนะครับ เอามาเป็นดับ อ่า อย่างเงี้ย อะไรที่หายไปก็มาเป็นดับนะครับ ดับ ดับเสร็จปุ๊บไม่พอครับ มาชนกันครับ ชนเอาเฉพาะเลขที่เลขชนครับ อ่า ชนได้แค่นี้ครับ นี่ครับ อ่า ดับ ไม่รู้ว่าชนกี่สูตรก็แล้วแต่เอาเลขที่ชนมาก็ดับแค่นี้ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สองห้า ห้าเก้า แล้วหกเก้า เมื่อแล้วออกเจ็ดสามไม่มีดับครับ แต่ เจ็ดสามในนี้ก็ไม่มีนะครับ ชุดเต็ม ชุดที่หายเจ็ดชุดเนี่ย อ่า เจ็ดชุดที่ผมเอามาลง เออผมมาคำนวณเนี่ย อ่า เด่นเจ็ดตัวก็ไม่มีเจ็ดสามนะครับ ไม่มีเลขดับเจ็ดสามเลย ก็ถือว่าผ่านครับแต่เราเอาให้แข็งที่สุดก็คือเลขชนครับ ไม่พอครับเลขที่หายไปเนี่ยเอามาชนเยอะๆครับ อ่าอย่างเช่นงวดแล้วมันออกเจ็ดสามมันเด่นสามกับแปด อ่านี่ครับเรามาชนอีกทีครับเราเอามาแตกฉาน หรือว่าแตกสูตรนะครับ ก็คือสามเนี่ย แทบไม่ค่อยมีดับเลยสูตรเจ็ดตัวเลขที่หายไปเนี่ยสามมีแค่เม็ดเดียวนะครับเจ็ดมีสองเม็ดอ่าที่ดับเยอะคือหนึ่งกับสองเนี่ยโอกาสมายากอย่างเช่นวันนี้ อ่าสามดับเยอะสี่ก็พอมี เก้าก็ดับเยอะอยู่นะครับ อืม นะครับเนี่ยวันนี้สามสี่เก้าอาจจะหายก็ได้นะครับ ก็สองตัวล่างนะครับถ้าวิเคราะห์แบบนี้ครับเราสามารถวิเคราะห์หรือแตกฉานไปเรื่อยๆครับเอ้าลืม อธิบาย เลขดับ <laughs> แป๊บนึงครับ ผมเอาเลขดับเจ็ดตัว เอ้ยเด่นเจ็ดตัว เลขที่หายไปสามตัวมาทำ นะครับทำเสร็จปุ๊บผมก็ได้เลขดับมาแล้วผมก็มาชนนะครับ อ่าอย่างเช่นวันนี้ครับ วันนี้ผมได้เลขเด่นมานะครับเจ็ดตัวเลขดับที่หายไปคือเจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดเก้าผมยังไม่เอาไปทิ้งครับผมยังไม่ได้ไปใช้ดับนะครับผมก็มาชนอีกครับชนทั้งสิบสูตรเนี่ย อ่าชนแล้วได้นี่ครับศูนย์ สี่ หนึ่ง เก้า สาม สี่ สาม เจ็ด เจ็ด แปดและแปด เก้านะครับ อ่าแล้วเราก็เอาตรงเนี้ย นะครับเอาตรงนี้ครับไปไว้ในสูตรแม่ครับ สูตรคัดเลขนะครับก็คือ นี่ครับที่ผมทำให้ท่านดูเมื่อกี้นะครับ อ่านี่ครับ อ่าสูตรเมื่อกี้เนี้ย เนี่ยศูนย์ สี่ หนึ่ง เก้า สาม สาม สี่ สาม เจ็ด เจ็ด แปดและแปด เก้าเนี่ย นี่คือหลักการเมื่อกี้ครับ แล้วก็สูตรเมื่อกี้นี่คือสูตรหนึ่งเนี่ยที่ดับแปด เก้าเนี่ยครับ เด่นแปดตัวนะครับ ถามว่าแข็งไหม ถามใจท่านดูครับว่าแข็งไหมนะครับแล้วสูตรและหลักการที่ผมใช้เนี่ยสูตรเมื่อกี้อีกที่ผมพาท่านไปดูนะครับ ไอเนี่ยที่มันดับเยอะๆเนี่ยไอ้ที่ทำจุดๆเหมือนหลักการ เนี้ย จะใช้คอมทำเนี่ยหลักการนี้ก็แทบไม่โผล่เลยนะครับอ่าสูตรนี้ก็แข็งนะครับ และอีกหลายสูตรที่เปิดเผยท่านไม่ได้ว่าใช้หลักการอะไรบ้างครับ อ่าก็ใช้คอมมั่งใช้โปรแกรมทำมือด้วยนะครับ อ่าก็ใช้หลักการเยอะสรุปแล้วนะครับ เราจะใช้สูตรทั้งหมด หรือว่ากระบวนการคัดสรรเลขดับทั้งหมดนะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นเลขเด่น อ่าเจ็ดตัวหรือเด่นแปดตัวนะครับแล้วเราเลขที่หายไปคือเลขดับ อ่ามาชนเยอะๆเอาเลขดับมาชนเยอะๆสุด แล้ว ถ้ามันผิดถึงห้าจุดหรือว่าหกจุด เราจะทิ้งเลยนะครับ อ่า เราก็ตัดให้ท่านดูเลยนะครับ อ่าแต่ท่านดูอ๋อเดี๋ยวลืมอธิบายตรงนี้นิดหนึ่งครับ ไอ้เมื่อกี้เนี้ยทั้งหมดมีเก้าสิบชุดถูกไหมใช่ไหมครับ อ่ารวมทั้งหมดมันหนึ่งร้อยชุดแต่เราตัดเบิ้ลหามออกไปสิบชุดเหลือเก้าสิบชุด แต่ทีเนี้ยผมเอามาเฉพาะตัวที่ตัวไม่กลับนะครับเรียงจากศูนย์หนึ่งยันไปแปดเก้าเนี่ยน้อยไปหามากเนี่ยจะได้สี่สิบห้าชุดแต่ถ้ากลับด้วยมันจะได้เก้าสิบชุดนะครับอ่าก็คือ เก้าสิบชุดเนี่ยอ่าเรา สามารถดับตัวกลับด้วยนะครับอ่านะครับ ดับทั้งตัวตรงและตัวกลับนะครับ ทีนี้เราก็ได้เลขดับมาเราก็คัดเอ็นตรงไหนที่ ไอ้เกินห้าจุดทิ้งไปครับอ่าก็จะได้ตรงนี้มาครับ ประมวลผลเสร็จมาตรงนี้ครับ อ่า ทีนี้เราก็ไปดูที่สายแข็ง เช่นผมไปดู คัดแล้วนะครับไอ้ไหนที่มีประมาณสี่จุดเนี่ยผมก็ไปดูสายแข็งว่า เฮ้ยมันไปติดอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ย อ่ามัน แข็งไหมอ่าเราไปดูนะครับเฮ้ยสุดเจอสุดแข็งนะอ่าเราก็ทำตำหนิไว้แล้วทีนี้ เราก็มาใช้เคลียร์เจ็ดตัวที่ผม ใช้มานานมากแล้วเดินดีมากครับ เจ็ดหรือแปดตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวนะครับ อ่าอย่างน้อยต้องมาหนึ่งตัวครับอ่าแล้วสามแปดมันหายไปครับ ผมคิดว่าสามแปดน่าจะไม่มางวดนี้นะครับ อ่าเพราะว่ามีสูตรหนึ่งที่ไม่มีสามกับแปดนะครับ อ่าคัดไปนะครับเดี๋ยวท่านจะงงนะครับและคลิปมันก็จะยาวนะครับ อ่าอธิบาย ไม่เข้าใจต้องขออภัยนะครับ ผมก็คัดให้ท่านดูแบบนี้ครับรายละเอียดเยอะกว่านี้นะครับ แต่เอาคร่าวๆให้ท่านดูนะครับว่า ว่าผมจะได้สูตรและหลักการมาครับก็ สูตรไร้พ่อ <laughs> ร้อยพ่อแม่จริงๆครับก็ทำมีทั้งดีและไม่ดีนะครับ มีทั้งแข็งและไม่แข็งนะครับผมเองก็ใช้หลักการครับเคลียร์ เคลียร์นี่คืออะไรเคลียร์นะครับก็เคลียร์ เคลียร์ก็คือเด่นห้าตัวนะครับ มาอย่างน้อยต้องมาสิบหน่วยหนึ่งตัวนะครับ แล้วเลขที่เคลียร์เนี่ยก็คือ ผมมีหลายสูตรมากนะครับและสูตรที่ผมให้กับท่านเนี่ย เคลียร์พาท่านไปดูนิดหนึ่ง นะครับยาวไม่เป็นไรแต่ท่านเข้าใจ ว่าผมกว่าจะได้เคลียร์มาแต่ละสูตรแต่ละหลักการ มันเหนื่อยขนาดไหนแล้วก็ มีความความตั้งใจและพยายาม หน้าที่ตรงนี้ ทำให้ดีที่สุดเคลียร์เนี่ยผมเองก็ใช้หลักการห้าสูตรนะครับเอาห้าสูตรมาชนกันนะครับ อย่างเช่นวันนี้ห้าสูตรมาชนกันนะครับ เอาห้าสูตรมาชนกันเสร็จปุ๊บเราจะได้ฝั่งเด่น แล้วก็ฝั่งไม่เด่นนะครับอ่า ฝั่งเด่น แล้วก็ฝั่งไม่เด่นนะครับ แล้วผมทำหลักการนี้ห้าสูตรเนี่ยไม่พอครับ ผมก็เอาเด่นที่สุดของ หนึ่งในห้าเมื่อกี้นี้ มาอีกสามสูตรครับ อย่างเช่นเมื่อกี้นี้เด่นสาม สี่ หก เจ็ดเลขสูตรอีกห้าสูตรชนเสร็จปุ๊บมันเด่นเก้า ศูนย์ ห้า แป ดหนึ่งนะครับแล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็เด่นห้าสูตรชนกันเด่นศูนย์ สี่ หก เจ็ด แปดเนี่ยนี่คือเลขเคลียร์นะครับอย่างน้อยมาหนึ่งตัวครับอ่าอย่างเช่นงวดที่แล้วเจ็ดสามนี่ก็มาเจ็ดนะครับอ่าแล้วก็ฝั่งฝั่งไม่เด่นก็มาหนึ่ง สอง สาม ห้า หก อ่านี่ก็เลขเด่นผมอีกสูตรหนึ่งไว้เจาะ หาแจ็คพอตนะครับอ่า ก็คืองวดนี้มันดันเด่นไปหกตัวนะครับ อ่าแล้วก็ ตัวที่อ่อนเนี่ยน่าจะไม่มาครับเพราะฝั่งนี้ต้องมาหนึ่งตัวครับ อ่าหนึ่ง สอง สาม เก้าเนี่ยมาไม่ได้ครับ อ่านะครับทีนี้ผมเองก็มีหลายสูตรหลายรายการครับมาให้ท่านดูนะครับอ่าเคลียร์ที่ผมทำได้เนี่ยแข็งๆเนี่ยก็คือเด่นศูนย์ หนึ่ง สอง หก เจ็ดเนี่ย มั่นใจว่ามาและอีกฝั่งหนึ่งคือสาม สี่ ห้า หกเอ้ยสาม สี่ ห้า แปด เก้าเนี่ย เอามาจับกันแล้วมันอย่างน้อยมันต้องมาหนึ่งตัวฝั่งสีเขียวเนี่ยแต่ฝั่งนี้มันจะมาคู่กันไม่ได้ครับก็เราก็มาจับครับ สาม สี่ สาม ห้า สาม แปด สาม เก้า สี่ ห้า สี่ แปด สี่ เก้า ห้า แปด ห้า เก้า แปด เก้าเนี่ย เราก็ได้ตรงนี้มาแล้วเราก็มาทำตำหนิตรงนี้ครับเพราะว่า สูตรตรงนี้มันตัดไม่ขาดครับเพราะว่ามันยังเหลือเยอะครับ เพราะบางท่านบอกว่าเฮ้ย คุณเช็ดเลขเยอะแยะอะไรมากมายครับเราต้องคัดให้มันเหลือน้อยชุดและมั่นใจสุด อ่าสี่ตัวนี้มันตัดไม่ได้ก็จริงนะครับแต่เราใช้สูตรที่แข็งขึ้น มาเพิ่มเข้าไปอีกอ่าสองสี่ก็โดนไปอีกหนึ่งจุด สามห้าโดนไปอีกหนึ่งจุดอ่าห้าแปดโดนหนึ่งจุดห้าเก้าโดนหนึ่งจุดหนึ่งสี่โดนไปหนึ่งจุด อ่าทำตำหนิไว้แบบนี้ครับ แต่เราก็ยังไม่ได้ตัดนะครับและสี่ห้าโดนไปหนึ่งจุดนะครับ เราก็มาดูวิเคราะห์ เจาะลึกอีก เรามารีดสูตรดีครับรีดให้มัน เหลือน้อยชุดก็คือเราก็ต้องไปมองครับมองสูตรที่เราแข็งๆเนี่ย อ่าอย่างเช่นเลขอะไรอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายให้ฟังไม่ถูกครับแป๊บหนึ่ง อ่าอย่างเช่นศูนย์สองเนี่ย เอ่อที่ที่โดนสามห้าก่อนสามห้าสี่จุดเนี่ยแล้วไปโดนอีกจุดหนึ่งเป็น ห้าจุดเราก็ต้องไปมองครับว่าสามห้าเนี่ย อ่าสามห้านี่โดนจุดใส่แข็งเลยเนี่ย อ่าใส่แข็งคู่ดับอะ มาไม่ได้แล้วเกิดไม่ได้แล้วเราคิดว่ามันแข็งเพราะว่ามัน ห้าปีอะผิดแค่สองครั้งอะ โอกาสผิดวันนี้ก็ต้องยอมอะอ่ามันแข็งนะ แล้วก็ไปดูอีกครับสามารถสีเหลืองอ่า เจอสูตรนี้ สูตรนี้อ่าเด่น เคลียร์ล่างผมเนี่ย มันก็แข็งนะครับอ่าก็โดนอีก อ่าแล้วก็ร้อยสูตรไม่ผิดสักสูตรเนี่ย อ่าก็โดนสูตรนี้อีก แล้วไม่เจอไปเจอสูตรเมื่อกี้ที่ผมพาท่านไปดูเนี่ย อ่าที่ทำจุดเยอะๆเนี่ย โดนอีก อ่าผมคิดว่าเฮ้ย มันต้องสี่หลักการไม่พอแล้วเจอเมื่อกี้เคลียร์เมื่อกี้อีกอ่ะห้าหลักการนะครับเราก็มาวิเคราะห์รีดจนให้มันเหลือน้อยชุดจนได้ครับรีดไปรีดมาเหลือประมาณนี้ครับ อ่าเหลือประมาณนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สิบแปด สิบแปดชุด สิบแปดชุดเนี่ยถามว่าเฮ้ย อ่ามันได้แล้วแต่ถ้าเราจะตัดเลยก็ไม่ได้เราต้อง ไปหาเลขเด่นอีกครับเราก็ต้องไปหาเลขเด่น แล้วก็มาวิเคราะห์ เลขเด่นอีกครับอ้าวโทษทีครับเราก็ต้องไปวิเคราะห์เมื่อกี้นะครับที่ผมพาท่านไปดูว่า ศูนย์สองมันมาได้ไหม ศูนย์สองเนี่ยไปดูสูตรแข็งแล้วมันดับอ่าเราก็วิเคราะห์เจาะลึกไปเรื่อยๆครับว่าเลขอะไรมันไม่ควรมาก็ตัดไปตัดมาสรุปเลยดีกว่าครับสรุปเลยนะครับ อ่าทำตามสูตรนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่าผมเองก็ทำตามสูตรถ้า หลังหวยออกนะครับ คำขอโทษน่าจะไม่เกิดขึ้นนะครับถ้า มาตามสูตรนะครับผมเองก็ไม่อยากจะกราบขอโทษ ให้ท่าน สมาชิกทุกท่านนะครับที่ผิดหวังนะครับก็ตามสูตรนะครับผมเองก็คัดมาแล้วนะครับ สิบแปดชุดเมื่อกี้นี้เอาเด่นสุดคือสิบสี่ชุดนะครับแล้วก็คัดกรองเลขเด่นหรือว่าเลขเจาะนะครับ ที่ติดดับน้อยสุดแล้วก็ไปโดนเด่น เด่นผมก็คือศูนย์ หก เจ็ดต้องมาหนึ่งตัวนะครับเลขวิ่งนะครับ เน้นไปที่ศูนย์ เจ็ดเราก็ไปจับอะไรที่มีศูนย์กับเจ็ดนะครับจะติดแต้มหรือจะติดดับเยอะเราไม่สนครับเพราะว่า สูตรมีถูกมีผิดครับ อย่าลืมนะครับสูตรมีถูกมีผิดแต่ผิดเยอะ มันคงไม่มาคิดอย่างนี้นะครับมันคงไม่มาก็คือเป็นที่มาที่ไปคือ เอาเลขดับมาคัดสูตรเด่นนั่นเองนะครับแล้วเอาเลขเด่นมาตัด เป็นชุดเจาะให้กับสมาชิกทุกท่าน ถ้าเล่นตามสเต็ปผมนะครับตรงๆผมเน้นตรงนะครับตรงๆตัวละหนึ่งร้อยครับตัวกลับตัวละห้าสิบนะครับหรือว่าท่านที่มั่นใจในตัวผมเล่นตัวที่วงกลมไว้นะครับสีแดงคือตัวเลขเจาะนะครับ อ่าศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดนะครับ สีฟ้าคือเลขรองครับอ่าแต่ที่ผมชอบก็มีศูนย์ เจ็ดกับหนึ่ง เจ็ดนะครับศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ดนะครับอ่าตามความชอบนะครับถ้าตามสูตรมาได้ศูนย์ หกกับศูนย์ เจ็ดนะครับ อ่าก็ลองมาพิสูจน์ดูครับว่า จะมาอย่างที่ผม อ่า วางเลขให้ท่านหรือว่าแนวทางให้ท่านนะครับถ้าท่านชอบก็ตามนะครับแต่ท่านชอบ แต่ท่านไม่ชอบก็ผ่านนะครับเพราะแนวทางที่ผมให้ท่านเนี่ยเป็นหน้าที่ของผมนะครับผมเองก็วิเคราะห์เจาะลึกรีดให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ คิดว่าไม่ผิดพลาดนะครับ อ่า ไม่ ถ้าไม่มั่นใจนะครับไม่มั่นใจก็คงจะไม่เอามาให้กับสมาชิกทุกท่านนะครับอ่าอย่าลืมนะครับท่านใดที่สนใจ จะสมัครสมาชิกผมนะครับวันนี้ผมมาแบ่งปันให้ฟรีๆครับแต่ท่านใดที่สนใจนะครับอ่า สามารถสมัครสมาชิกผมได้ครับนี่ครับธนาคารไทยพาณิชย์นะครับศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า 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 เอ้ยโทษทีครับ ธนาคารไทยพาณิชย์ครับสี่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง เจ็ดนะครับ อ่าแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ผมครับ อย่าลืมถ้าโอนมาแล้วนะครับ อย่าลืมส่งสลิปมาให้ผมดูทาง ไอ ดี ไลน์ด้วยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า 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 สามารถเพิ่มเป็นเพื่อนผมได้นะครับ อ่าหรือว่าโทรมาสอบถามผม รายละเอียดนะครับ อ่าผมเองก็จะส่งเลขให้ท่านก่อนให้ออก เจ็ด วันนะครับ หรือว่า สิบ วันนะครับ วันนี้ส่งให้กับสมาชิกไปแล้วนะครับ อ่านี่ก็ ทำเสร็จมา สองสาม วันแล้วครับ อ่าผมก็เริ่มมาทำคลิป อ่ามาแบ่งปันให้ เพราะว่า สมาชิกที่สมัครมาต้องได้ก่อนนะครับ อ่าต้องได้ก่อน หวยอั้นแน่นอนครับ อ่านะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากช่องผมด้วยนะครับหนึ่งช่องหนึ่งหกแปดพารวยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมไม่ได้มาแจกแบบแบบนี้บ่อยๆนะครับ อ่าก็ต้องส่งลิขสิทธิ์ไว้กับสมาชิกนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตสมาชิกแล้วนะครับ อ่านะครับ นี่ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ